มือเจ็ดขั้นตอนก่อนสวมใส่อุปกรณ์ ถูฝ่ามือในแนวเฉียง ถูซอกนิ้วมือทั้งด้านหน้าและหลัง ใช้หลังนิ้วถูบนฝ่ามือ ถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบด้วยฝ่ามือ ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือ และสุดท้ายถูรอบข้อมือ ทำทุกขั้นตอนสลับกันทั้งสองข้าง จากนั้นสวมหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า หรือหน้ากากที่มีประสิทธิภาพการกรองสูงขึ้น เช่น เอ็น เก้าสิบเก้า เอ็น หนึ่งร้อย หรือ พี หนึ่งร้อย โดยจับสายรัดเส้นบน อ้อมศีรษะไปไว้เหนือหู เส้นล่างไว้ที่ต้นคอ กดแถบโลหะให้เข้ากับรูปจมูกด้วยมือสองข้าง ทดสอบความแนบสนิทในการสวมใส่ โดยใช้มือโอบด้านหน้า และหายใจเข้าออกจนไม่พบลมรั่ว จากนั้นสวม leg cover Protective Gown ผูกสายเสื้อกาวที่ต้นคอและด้านข้างเอวฝั่งที่ถนัด คอเสื้อกาวต้องปิดทับคอเสื้อด้านในให้สนิท สวมแว่นตานิรภัย กระจังกันใบหน้า หมวกคลุมผม ให้สวมด้านมุมแหลมอยู่ข้างหน้าและหลัง ถุงมือยางชนิดใช้แล้วทิ้ง ให้สวมทับปลายแขนเสื้อกาว